สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารขึ้นชื่อ และมีเมนูอาหารมากมายที่จังหวัดของอุบลราชธานีนะคะ เราอยู่กันที่ร้าน VT แหนมเนืองค่ะ เมนูด้านหน้านี้มีอะไรบ้างคะ
เมนูด้านหน้านี่ค่ะจะเป็นเมนูที่แนะนำแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่มาอุบลแล้วขาดไม่ได้เลยก็คือแหนมเนืองนั่นเองแล้วก็จะมีชุดอย่างนี้เป็นชุดใหญ่ที่สุดของที่นี่นะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือก๋วยจั๊บยวนนี่เองนี่ก๋วยจั๊บยวนร้อนๆเลย แล้วก็เมนูอื่นที่เราสั่งมาก็จะมีกุ้งพันอ้อย กับปอเปี๊ยะทอด แล้วก็ตอนนี้เราหิวกันมากแล้วใช่ไหมเราก็จะไปชิมกันเลย อิ่มจังเป็นไงเก๋อาหารมื้อนี้อร่อยถูกปากไหม
อร่อยทุกอย่างเลย เพราะว่าเรากินกันหมดเกลี้ยง
แล้วเกดชอบอันไหนที่สุด
เกดชอบปอเปี๊ยะทอดเพราะว่ามันกรอบแล้วพี่แก้วอ่ะ
แก้วชอบแหนมเนืองเพราะว่ามันเยอะแล้วก็อิ่มดี เกดมีอะไรอยากจะแนะนำคนอื่นไหมที่เขามาอุบลอะไรเงี้ย
ก็อยากจะแนะนำคนอื่นว่าถ้าหากใครได้มาเที่ยวที่อุบลราชธานีอย่าลืมมากันที่ร้าน VT แหนมเนืองกันด้วยนะคะ
สำหรับมื้อนี้เป็นอาหารที่อร่อยมากแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราหรือตากล้องปริศนาก็คือคุณพ่อของเรานั่นเอง
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีสถานที่สวยๆ แล้วก็ร้านอาหารอร่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำไว้อีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ